มันยาวแล้วไหนไหมเออ
ครับเอ้ย อ่าเอาเร็วๆหมุนหมุนหมุนอย่างนี้หมุนให้มันยืดออกอ่ะเร็ว
ยาวแล้วเออมันยาวได้ยังไงอ่ะ
อ่า มือกดลงไป เอามือนี่จับกระดาษ
เออเก่ง
อ่ะ
เก่งค่ะเก่งมากเลยโอ้เด็กๆเก่งจังเลย
อืม อ่ะเลื่อนไปเลื่อนไปถูถูถู
อืม
อ่า ให้มันยืดออก อ่าเร็วเร็ว
อ่าเห็นไหมมันยาวได้ เออ มันยาวก็ได้มันแบนก็ได้อ้าวคุณครูเอาดอกกุหลาบแบบนี้ได้เนี่ยอ่า ดอกกุหลาบแบบนี้นะกุหลาบคุณครูแอ
เออ เอามือกดลงไปอย่างนี้ก็ได้กดเออ
อู้ยาวยาวเก่งจังเลยแอ
กด บี้ลงไปเอามือเอานิ้วโป้งบี้ลงไปลูกเออ
ได้ดอกกุหลาบแล้ว
บี้อย่างนี้
เด็กๆ ได้ดอกกุหลาบหรือยัง
มัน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 
ไหนได้ยัง
ไปไหนลูก
นั่นแหละแล้วเสร็จแล้วอินเตอร์ก็เอามาทำเป็นดอกกุหลาบได้นี่ลูก
ฮะ ยาว ยาว โอ้ดูหน้าคุณครูยาว
ครับโอ้เก่งจังเลย นี่นี่นี่อินเตอร์
ยาวขวดยาวขวด
หนูก็มาม้วนอย่างนี้
จับกระดาษไว้ด้วยลูกจับกระดาษวางไว้ด้วยอ่า
เห็นไหมเนี่ยเอาลองม้วนดูเป็นดอกกุหลาบเปล่า
เฟรมอย่าเอาไปวางข้างนอกเอาวางข้างใน
อ่าอินอันนี้
แล้วเฟรมไปเอาของเขามาทำไมล่ะ
เอามือจับงี้ เอานิ้วโป้งกดลงไป
ของเฟรมสีแดง เอาสีเขียวไปอย่าเอาปนกัน
อืม
คุณรู้
โอ้ดอกกุหลาบอินเตอร์
โอ้ไม่เอาแอมไปเอาอะไรมาอีกอ่ะไม่
ให้คุณนวลดูสิ
คุณรู้คุณรู้
เอาลูกไม่ปน โอเคโอ้เก่งเยี่ยมยอด อ่า
อ่า นี่นี่เออม้วนไปโอ้
นี่ไงเอาสีนี้ลูกเอาสีนี้อ่ะ
รู้จักจะทำอยู่
อ่าอุ้ยนี่คุณครูได้แล้ว
เอ อ
ดอกกุหลาบคุณครูมีก้านด้วย
ได้ยังได้ยัง ว้าวเอ
ได้เอาแชมป์ทำเนี่ยดอกกุหลาบอ่ะ
อ
คุณครูทำ
เอาดอกอื่นมั่งลูก เอาดอกอื่นมั่งแล้ว
เอาดอกอะไรอ่ะดอกกุหลาบอ่ะแชมป์เอา
อุ้ย
เอาอันอื่น เอาอันอื่น เอาม้วนอีก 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 เอาม้วนอันใหม่ลูก เอาม้วนอันใหม่ อันนี้
อืมเอาแบนๆก่อนให้มันแบนๆก่อนอ่าแบน
อ่ะทำมันใหม่เร็ว โมชิอ่ะโมชิ
อุ้ยหนาวเลย
อืม เออทำอะไรได้อีกทำอย่างอื่นได้ไหม
ครูทำไม่เป็น
ทำไมทำทำไม่เป็นลูกค่อยๆทำ
เหมือนเหมือนเหมือนหนูอ่ะ
ไหน
ด้วย
ปานเออนั่นแหละนั่นแหละ
ๆอืม อืม
เอาอีกเอาอีกให้มันยาวๆลูกให้มันยาวๆเลย
ยืดออกอ่ะ อ่ะทำ
อ่ะกดแรงๆนิดนึงเออกดลงไป
อ่ะหมุนเข้า อ่ะหมุนค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าค่อยๆเข้าหมุนหมุนหมุน
นั่นแหละเอายาวกว่านี้อีกลูกยาวกว่านี้อีกอ่ะม้วนลงไปอีก
หมุนหมุนหมุนอย่าไปติยิ่งหมุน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 เฮ้ได้ดอกกุหลาบแล
เอายาวๆ
แม่หนู้ได้เหมือนกัน
ว เยี่ยม
เอาให้ยาวกว่านี้ก่อนลูกโมชิยาวกว่านี้หน่อยไหนดูสิไหนดูสิ
อ่าวางไว้วางไว้วางไว้หนึ่งดอกเอาใหม่เอาดอกอีกเอาดอกอะไรอีกอ่ะ
ให้มันยาวๆกว่านี้เลย
เอาใหม่
อ่ะ
อ่าใหม่กิ้งกิ้งใหม่อ่าทำยาว
คุณครูทำให้หน่อย
เอา
ๆทำยาวๆเอาวางลงแล้วก็กิ้งสิ
เป็นยังไงเอาอินเตอร์ไปแล้วลูก
ไปเอาเดินไปหยิบเอา
แล้วมาลูกไป
อ่า มันเป็นพัดลมพัดมันก็จะไป เอาวางลงกับพื้น
เออกดลงไปแรงๆกดลงไปเลยอืดอย่างเงี้ยแรงแรงๆ
แล้วก็หมุนเนี่ยมันจะได้ยาว
อืมเออ ออกแรงลูก
อ่าหมุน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 
อินเตอร์เข้ามานั่งทางนี้อินเตอร์มาทางนี้
แชมป์บอกว่าหมุนหมุนหมุน
อ่ะกดแรงๆอย่างนี้เลย
เออเป็นอะไรเนี่ย อู้เป็นต้นมันหมุนหมุนหมุนเป็นต้นมัน
อย่างนี้เลย อ่ามือจะได้แข็งแรงอย่างนี้
นี
อย่างนี้
่
เออ
นี่
อ่า
อ่าดอกกุหลาบเป็นต้นมั
แล้วหนูก็ทำ อย่างนี้ลูกม้วนอย่างนี้ก่อนม้วนเล็กๆก่อน
แล้วดอกกุหลา บอ่า
แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆอ่ะ
ทำได้
ม้วนไปเรื่อยๆเออ จะได้ดอกกุหลาบ
พึ่งดีมือจะได้มีแรงอ่ะ มือมีแรง เอาให้มือมีแรง
ม้วนค่อยๆม้วนอย่าม้วนไปเร็วม้วนค่อยๆอย่างนี้
เอาดอกอะไรอีกนะ
เออม้วนค่อยๆเออค่อยๆม้วน
นี่ไง แต่ใหญ่มาก
เอาทำกุหลาบไม่ได้กุหลาบ
อุ้ย
ขาด้วย
โอ้อุ้ยอินเตอร์รู้จักจะทำอย่างนี้ โอ้โห อินเตอร์มีไอ้นี่ด้วย มีกิ่งด้วย ดูสิ อินเตอร์มีกิ่ง เอ้า เอ้า โอ้โห กุหลาบสีแดง ว้าวสุดยอดเลย
โอเค อ่า
อ่าอินเตอร์
แล้วก็วางลง วางลงแล้วก็บี้ออกให้มันแบนๆอย่างเงี้ย
เก่งมาก เก่งมาก
กดให้มันแบนแบนไป กดไปให้มันแบนๆ ออกแรงเยอะ
เออมือจะได้แข็งแรงลูกนะ
ๆ แบนๆ เอาให้แบนๆก่อนอืม